อยากแต่งตัวให้เป็นเศรษฐีแบบมั่นใจทำยังไงคะ
ค่ะให้เพิ่มที่ความมั่นใจก่อนค่ะแต่ความมั่นใจแบบเศรษฐีมันต้องประกอบไปด้วยว่าไม่ได้ไปหยิบเสื้อผ้าแบบเศรษฐีมาใส่เลยเช่นหลายคนบอกว่าสตีฟ จ็อบส์หรือมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเขาชอบใส่สีเรียบๆคือใส่เป็นเสื้อยืดธรรมดาดูเหมือนไม่ได้หวือหวาอะไรแต่จริงๆแล้วเบื้องหลังอะอย่างของสตีฟ จ็อบส์อะที่เขาใส่เรียบๆเพราะเขาต้องการจะสื่อสารค่ะคือระดับเป็นเจ้าพ่อระดับนั้นนะคะคนจะบอกว่าจริงๆเขาไม่เห็นต้องมีสไตล์ไม่ต้องคิดอะไรเลยถ้าระดับมหาเศรษฐีและเป็นเจ้าพ่อด้านการตลาดระดับโลกขนาดนั้นนะคะคิดว่าเขาไม่คิดหรอคะเขาให้อิเซมิยากิคิดนะคะก็คือเขาต้องการจะสื่อสารความเรียบง่ายตรงนั้นนะว่าเหมือนสินค้าของเขาเหมือนกับ iPhone นะคะที่มันใช้ง่ายกดง่ายเข้าถึงง่ายการแต่งตัวเรียบง่ายของเขาอ่ะมันก็งอกมาจากไลฟ์สไตล์ของเขาแล้วก็สื่อสารตัวสินค้าว่าเข้าถึงง่ายใช้ง่ายด้วยเพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งถ้าจะแต่งตัวแบบเศรษฐีนะคือให้หนึ่งเลยนะคะคิดเลยว่าเราต้องการจะแต่งเพื่อสื่อสารให้คนที่เห็นเราอะรู้สึกยังไงเช่นรู้สึกถึงความง่ายความเป็นคนเข้าถึงง่ายความสบายหรือในวันนี้ถ้าใครบอกว่าจะใช้แนวนั้นในการมาแต่งทำออนไลน์อย่างเงี้ยเราอยากสื่อสารถึงคนดูให้เห็นเรารู้สึกยังไงรู้สึกว่าเราน่าเชื่อถือรู้สึกว่าเราเป็นคนมีสไตล์รู้สึกว่าเราแตกต่างรู้สึกว่าสินค้าเราพิถีพิถันรู้สึกว่าเราทันสมัยหรือว่ายังไงตรงนี้เอามาปรับใช้นะคะส่วนอันที่สองถ้าเป็นคนมั่นใจให้แต่งแบบมั่นใจว่าเราชอบใส่แล้วรู้สึกดีใส่แล้วเป็นตัวเองโดยที่ไม่ได้มานั่งนึกคนอื่นจะคิดกับเรายังไงคนอื่นจะชอบเราไหมหลายคนอะบอกว่าอย่าว่าแต่ให้คนอื่นรู้สึกยังไงเลยปกติแล้วตัวเองไม่ได้แต่งแบบนั้นเพราะแต่งเพราะกลัวแคร์ความรู้สึกคนอื่นว่าคนอื่นอะจะคิดกับเรายังไงเห็นไหมมันคนละแบบกันเลยนะคะถ้าเป็นของมหาเศรษฐีคือเขาแต่งเพื่อควบคุมอะแต่งเพื่อสื่อสารให้คนอะคิดกับเขายังไงแต่เขาไม่ได้คิดว่าเขาจะกลัวคนอื่นไม่ชอบไหมคนอื่นจะตัดสินเขาไหมว่าเขาไม่รวยหรอมีเงินหมื่นล้านพันล้านทำไมไม่เอาแบบเสื้อผ้าแพงๆมาใส่วิธีเนี้ยครูให้ขึ้นอยู่กับการปรับความมั่นใจคือระดับของแต่ละคนละกันนะแต่งแบบที่3ค่ะอันที่1แต่งแบบมหาเศรษฐีอันที่2แต่งแบบคนมั่นใจแต่อันที่3เขาเรียกแต่งแบบคนทั่วไปค่ะเพราะว่าคนอื่นเขาชอบกันแบบนี้แต่งตามประเพณีแต่งหวือหวาเลยอย่าแต่งสีที่มันจัดจ้านเลยหรือว่าอย่าแต่งเรียบๆเลยเพราะอะไรกลัวคนอื่นไม่ชอบคนละแบบกันนะคะคนทั่วไปแต่งเพราะมัวแต่แคร์ว่าคนอื่นจะคิดยังไงหรือกลัวคนโดนตัดสินหรือกลัวคนไม่ชอบหรือแต่งตามอาชีพหรือแต่งตามคนอื่นๆเห็นไหมคะเนี่ยแบ่งออกเป็น3แบบแล้ววันนี้เราควรแต่งแบบไหนถ้าเป็นคนที่อยู่ในแบบที่3นะคะให้เป็นปรับความมั่นใจจากที่กลัวคนอื่นว่าจะคิดเราแต่งสวยเกินไปแต่งเวอร์ไปแต่งมากไปแต่งน้อยไปให้ไปปรับอยู่ที่ระดับ2นะคะคือแต่งแบบคนมั่นใจคือให้รู้ว่าเราแต่งอะไรแล้วรู้สึกดีรู้สึกถึงความเป็นตัวเราใส่แล้วเราชอบตัวเองแล้วค่อยไประดับ3อยู่ที่ว่าเราอยู่ระดับไหนคือไประดับมหาเศรษฐีเลยคือฉันแต่งให้คนอื่นรู้สึกกับฉันยังไงเราไม่ได้ตกเป็นเหยื่อในความคิดหรือความคิดเห็นของคนอื่นค่ะแต่อะไรสื่อสาร บอกให้รู้เลยว่าฉันต้องการให้ฉันน่ะเห็นเธอว่าฉันต้องการให้เธอเห็นฉันแล้วรู้สึกกับฉันยังไง ไม่ใช่ว่าเรารู้สึกกลัวคนอื่น ว่าจะคิดกับเรายังไง เห็นไหมคะนี่คือความต่างค่ะ และในวันนี้ล่ะสาวๆแต่งแบบไหน โดยเฉพาะไม่ว่าจะออกงานหรือการมาทำออนไลน์ ถ้าคุณเข้าใจหลักเรื่องนี้นะ มันไม่ใช่แค่การขึ้นไปแบบเป็น present แบบสตีฟ จ็อบส์หรือว่าต้องออกสื่ออะไร คือถ้าเราเอาเรื่องนี้มาใช้ในการควบคุมหน้าจอที่มันเป็นช่องของเราอะค่ะ แล้วเวลาคุยกับคนดูเราสื่อสารผ่านเสื้อผ้าได้ คุณน่ะจะแต่งตัวแบบมั่นใจแบบมหาเศรษฐีและดึงดูดเงินมหาศาลค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ด้วยรักครูฉัตรตี้ค่ะ